สวัสดีครับกับกาย Uptome Channel ตอนนี้เราอยู่กันที่ตำบลตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวอีกหนึ่งจุดเช็คอิน แล้วก็เป็นจุดแลนด์มาร์คของพังงานะครับ นั่นก็คือเสม็ดนางชีนะครับ เป็นจุดที่แบบว่าเขาจะต้องขึ้นไปชมความสวยงามของอ่าวพังงา แล้วก็ที่เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นจุด ที่จะขึ้นไปชมของเสม็ดนางชีเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด 3 จุดนะครับ ก็คือจุดหนึ่งเนี่ยเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยจุดแรกเลยจะเป็นของแบบว่ากลุ่มชาวบ้านนะครับ ที่เขาแบบว่าร่วมกันแล้วก็ บริหารนะครับ ก็คือพาขึ้นไปก็จะมีแบบว่าเป็นรถโฟร์วิวแบบนี้นี่นี่อย่างนี้ พาขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีชาวบ้านขายของอยู่ แล้วก็ ในกรณีที่ว่าจะขึ้นไปนะครับ จะมีอยู่ 2 ทาง ก็คืออันดับแรกก็คือว่าขึ้นโดยการเดินขึ้นไปก็คือ จะเสียคนละ 30 บาทเดินขึ้นไปนะครับ ระยะทาง 1 กิโล นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่เดินขึ้นไปนะครับ นั่งรถขึ้นไปก็คือทั้งขึ้นทั้งลงขาขึ้นแล้วก็ขากลับลงมาก็คือคนละ 90 บาท นะครับ ก็ถือว่า นั่งรถไปเถอะอย่าเดินขึ้นไปเลย เพราะเขาบอกว่า <laughs> มันชันแล้วก็เดินอีกตั้ง 1 กิโลนะฮะกว่าจะเดินขึ้นไปถึงก็พอดีฮะหน้าเนอเป็นมันแผลบเพราะฉะนั้นจะขึ้นไปถ่ายภาพข้างบนก็จะไม่สวยนะครับ เพราะฉะนั้นคือแนะนำนั่งรถเถอะนะฮะเชื่อผมเชื่อพี่กายนะครับ แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบรรยากาศด้านบนกันเลยจ้าไป นี่นะครับ โอเค ขอบคุณครับ นี่เราก็จะขึ้นคันนี้นะครับนี่ ขึ้นด้านบน
VIP มาก
ขึ้นสองคน นี่พอขึ้นมาแล้วก็ นะ บรรยากาศดีเชียว นะฮะดูร่มรื่นเดี๋ยวเราเดินไปดู ด้านบนกัน นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นร้านอ๋อเป็นครัว เม็ดนางชี เผื่อแบบว่ามานั่งทานอาหารอะไรอย่างนี้นะฮะ เป็นของชาวบ้านนะครับก็ถือว่าโอเคนะ เล็กๆน่ารักดี นะฮะ สวยอยู่นะ ว้าวว้าว วิวสวยมากบรรยากาศสวยมากดูด้านหลังนี่ ซึ่งแบบว่า บอกเลยสวยจริงๆนะฮะเป็นมุมสูงแล้วแบบว่าอากาศดีอะแต่ขึ้นมาแบบว่าค่อนข้างจะแบบว่าชันแล้วก็เขาเรียกอะไร วิบากนิดนึงนะครับแต่ถือว่าเป็น อรรถรส <laughs> ของการขึ้นมาชมวิวบนยอดเขาก็ต้องแบบว่า เป็น feel แบบประมาณนี้ถึงจะสนุกนะครับ ในส่วนของจุดชมวิวเสม็ดนางชีนะครับจะมีทั้งหมด3จุดนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาก็จะมีจุดแรกนะครับก็จะเป็นจุดของ ที่ชาวบ้านนะครับแถวนี้เขาทำขึ้นมานะครับก็คือ นั่งรถขึ้นมานะครับจอดแล้วก็นั่งรถขึ้นมาคนละ90 บาทนะฮะทั้ง ขึ้นลงเนี่ยเขาคิดเลย90 บาทนะครับเป็นทั้งขึ้นทั้งลงนะฮะก็ถือว่าเป็นความอำนวยการอำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าจะไม่นั่งรถขึ้นมาเดินขึ้นมาก็ได้นะครับเขาจะคิดคนละ30 บาทแต่บอกเลยว่า แนะนำให้ขึ้นดีกว่าเพราะว่าถ้าเดินขึ้นมาน่ะ ระยะทางนะจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนเนี่ยนะครับคือ1 กิโลนะครับแต่ชันมากนะฮะแล้วก็มันก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นกิมมิกอะเวลาเรามาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้ เรานั่งรถขึ้นมาจะเป็นลักษณะของการที่ว่าทางชันน่ะมันก็ดูท้าทายดีนะสนุกดีนะฮะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งมันจะมีความรู้สึกว่า สร้างความตื่นเต้นเพราะว่าเป็นทางชันแล้วก็เป็นทางค่อนข้างจะขรุขระแต่ขึ้นมาแล้วสวยดีนะครับเพราะจะเห็นวิว อย่างที่ให้ดูนี่เลยนี่แบบว่าเป็นวิวมุมสูง360องศาเลยนะครับและจุดที่2ก็จะอยู่ที่ เสม็ดนางชีบูติกนะครับนั่นน่าจะเป็นลักษณะของการที่ว่าเป็นที่พักด้วยแล้วก็ สามารถไปชมแล้วจะมีเป็นคาเฟ่นะฮะถ้าชอบ เป็นลักษณะเหมือน เขาเรียกหรูๆนิดนึงนะครับเขาก็จะมีเป็นคาเฟ่พวกนี้แต่ความสูงเขาอาจจะไม่เท่านี้นะฮะความสูงเขาจะต่ำกว่านี้นิดนึงนะครับก็คือจะเห็นในระดับ เตี้ยกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับแต่จุดของชาวบ้านเนี่ยที่ทำเนี่ยจะสูงจะเห็นแบบว่าเหมือน top view อะเป็นมุมสูงเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นของ ที่เสม็ดนางชีบูติกอะก็จะเตี้ยกว่านี้นิดนึงนะครับแล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นจุดที่3ซึ่งเลยจากตรงจุดของ เสม็ดนางชีบูติกอะไปอีก2กิโลนะครับซึ่งตรงนั้นก็น่าจะ เห็น ในระดับที่ว่าเตี้ยกว่านี้ นะครับ ที่วันนี้พามาก็คือจะเป็นจุดที่ ถือว่าชมแล้วสวยสุดแต่ก็คือแบบว่าอาจจะไม่ได้หรูสุดนะครับจะเป็นลักษณะแบบแนวดิบๆนิดนึงนะครับก็คือจะเป็นลักษณะของชาวบ้านทำนะฮะแต่ถือว่า เป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับแล้วก็ เป็นลักษณะของมุมที่สูงนะครับสวยดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกัน แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของเสม็ดนางชีนะครับที่จังหวัดพังงาถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็จุดเช็คอินนะครับหากเพื่อนๆอยากจะมาพักที่นี่ก็สามารถ มาพักกางเต็นท์ที่นี่ก็ได้นะครับเวลานั้นปุ๊บ มาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ข้างล่างนะครับว่าเราจะมากางเต็นท์เขาก็จะมีเต็นท์เนี่ย กางไว้ให้แบบว่ามานอนชมบรรยากาศตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นซึ่งเขาบอกว่าสวยมากๆนะครับและถ่ายภาพสวยมากๆนะฮะแล้วนี่ก็ถือว่าด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเกาะแก่งต่างๆของอ่าวพังงาซึ่งสวยนะฮะแล้วเราก็แบบว่าเหมือนเห็นในมุมสูง360องศาเลยนะก็แบบว่าโอเคเลยอะ่ะมีความรู้สึกว่าสวยแล้วก็อากาศดีอากาศเย็นมากๆนะครับและยังไงไทยนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Guy Uptome ไว้ด้วยนะครับเวลาพี่ไก่พาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Guy Uptome Channel ครับไปแล้วครับสวัสดีครับขอชมวิวก่อน